ตอนนี้พวกเอ็งรู้หรือยังว่าช่อง YouTube อาถรรพ์อาจารย์คมนั้นได้เปิดรับสมัครสมาชิกใหม่ ใครที่สนใจอยากเข้ามาเป็นสมาชิก YouTube ช่องอาถรรพ์อาจารย์คมนั้น ให้พวกเอ็งลงไปกดคำว่าสมัครด้านล่างคลิป ก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของช่อง YouTube อาถรรพ์อาจารย์คมแล้ว ดวงวิญญาณของพวกมันลงมา ไอ้พวกมนุษย์ทั้งหลายที่มันชอบก่อกรรมทำเข็น และทำความชั่วบนโลกมนุษย์ว่ายังไงพวกเอง มีอะไรจะพูดก็พูดมา เรื่องความชั่วที่ก่อกรรมบนโลกมนุษย์ข้ารู้หมดแล้วนะพวกเอง ท่านพญายมบาลครับกระผมได้ตรวจดูเวรกรรมของไอ้ทั้งสองคนนี้จากสมุดหนังหมาแล้วก่อกรรมตลอดไอ้พวกมนุษย์สองคนนี้มันก่อเวรกรรมอะไรบอกข้ามาสิข้าจะได้ลงทันพวกมัน พวกเองทั้งสองคนก่อกรรมทำเข็นบนโลกมนุษย์นั้นไม่สำนึกในบาปบุญเวรกรรมและก่อกรรมทำเข็นโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเดือดร้อนเป็นอย่างมากพวกเองนั้นจะได้รับโทษทันตามที่เวรกรรมที่พวกเองได้ก่อไม่มีทางหนีพ้นจากเวรกรรมเหล่านั้นไปได้นำตัวพวกมันไปลงทันตามโทษของมันเหล่ามนุษย์ทั้งหลายหากพวกเองอยากรู้เรื่องบาปบุญเวรกรรมความดีความชั่วเรื่องราวนรกสวรรค์ก็ให้พวกเองทั้งหลายนั้นมาสมัครเป็นสมาชิก YouTube ช่องอาถรรพ์อาจารย์คมกดสมัครด้านล่างคลิปได้เลย